สวัสดีครับ วันนี้ภาษามือไทยวันละคำเสนอตอน หนังสือเล่มโปรด ติดตามชมได้เลยครับได้ชมการแสดงกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาฝึกคำศัพท์ภาษามือกันอีกครั้ง เชิญชมครับได้ชมภาษามือกันไปแล้ว คนหูหนวกก็มีหนังสือเล่มโปรด แล้วคุณล่ะครับ มีหนังสือเล่มโปรดหรือเปล่า เอ๊ะเวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ